สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมชุดยิงนะครับ มี2แบบนะครับ ตัวนี้เป็น ชุดราง K1 นะครับ ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 ตามนี้นะครับ ของแถมที่มีไปให้พร้อม อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ท่อใส่สาย PE นะครับ ขนาด100 ปอนด์นะครับ แล้วก็ ลูกดอก1ลูกนะครับ ยาง1ชุดแบบนี้นะครับ แถมไปแบบนี้นะครับ ต่อ1ชุดนะครับ ไก Easy Lock นะครับ ตัวนี้เป็นปีกสแตนเลสนะครับ ปีกสแตนเลส ชุดนี้จะอยู่ที่ 1,400 บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนชุดเหล็กนะครับ ระบบไกเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนแค่ปีกนะครับ ปีกเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ลดไปเลยนะครับ300 บาทนะครับ เหลือ 1,100 บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูหน้าตัดรางนะครับ ตัวนี้เป็นรางที่เราออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่มีความปลอดภัยสูงนะครับ นี่ครับ เชือกจะวิ่งอยู่ใต้ลูกดอกนะครับร่องบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ นี่ครับ ร่องข้างบนนี้จะเป็นร่องลูกดอกนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ร่องบนนะครับ ส่วนรูข้างล่างนะครับ จะเป็นรูที่เชือกวิ่งนะครับ เชือกจะอยู่ใต้นี้นะครับ อยู่ในรูนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับ ยางนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่กระเด็นกลับมาใส่ผู้ยิงนะครับ แล้วก็ลูกดอกไม่ขาดทิ้งนะครับ ในกรณีที่ ลูกดอก มันพันกับยางนะครับ มันก็จะอาจจะลูกดอกจะขาดทิ้งได้นะครับ หรือว่าถ้าคนเล่น สาย PE ใหญ่ๆมันก็จะอาจจะกระเด็นกลับมาได้นะครับ ตัวนี้ก็หมดปัญหาเลยนะครับ เล่นสาย PE ใหญ่ได้สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวมันไปพันกับยางนะครับ เพราะว่าเชือกมันวิ่งอยู่ใต้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูท้ายคลิปนะครับ กดเข้าไปดูรอดูท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปจะมีการทดสอบความแม่นยำแล้วก็การใช้งานแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ชุดเหล็กจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปีกเหล็กนะครับ ปีกเหล็กหนา3 มิลนะครับ 1,100 บาทนะครับ ตัวนี้ รางก็หนานะครับ หน้าตัดราง เดี๋ยวให้ดูหน้าตัดรางอีกทีนะครับ หนานะครับ ไม่ใช่รางทั่วไปนะครับ เป็นรางที่เราออกแบบมาเพื่อปืนยิงปลาโดยเฉพาะนะครับ ให้ดูนะครับ ข้างบนนะครับ จะเป็นทรงกลมนะครับ ทรงเหมือนรางกลมนะครับ เนี่ย แล้วก็มีรางเหลี่ยมครอบซ้อนไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดราง K1 นะครับ K1 นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้ตอนแรกนะครับไปดูการทดสอบการใช้งานกันครับ ในรางทั่วไปนะครับเวลาเรายิงลูกดอกออกมานะครับลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ เชือกนะครับมันก็จะเหลือส่วนที่มันหย่อนนะครับ ส่วนที่มันหย่อนมันจะเหลือยาวเลยนะครับ มันก็อาจจะ กระเด็นขึ้นมานะครับด้วยแรงสะท้านของยางนะครับกระเด็นขึ้นมาแล้วก็พันเข้ากับยางนะครับ พันเข้ากับยาง นะครับอาจจะพันกันเข้าจน คลายไม่ออกนะครับมันจะมีบางทีนะครับคนที่ใช้ปืนยิงปลาบ่อยๆจะรู้นะครับแล้วก็มันก็จะวิ่งออกไปนะครับจนลูกดอกมันขาดทิ้งนะครับเพราะว่าเชือกมันพันอยู่กับยางนะครับขาดทิ้งหรือในกรณีที่เชือกมันเส้นใหญ่นะครับมันก็อาจจะไม่ขาดนะครับ ด้วยแรงดึงของยางนะครับลูกดอกดึงออกไปนะครับมันก็จะกระชากลูกดอกกลับมานะครับทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ มันมีโอกาสนะครับไม่ใช่ผมบอกว่ามันเป็นตลอดนะครับมันมีโอกาสเป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ยางพันเนี่ยมันเกิดบ่อยนะครับแต่ส่วนมากมันจะขาดออกไปนะครับลูกดอกจะขาดทิ้งนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับเชือกมันจะอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ร่องบนนะครับเชือกจะอยู่ในรูข้างล่างนะครับจะทำให้เชือกไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ วิธีการใส่นะครับวิธีการใช้งานนะครับ นี่ครับ ใส่ลูกเข้าไปให้เชือกอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เชือกอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ แล้วก็จับนะครับมันจะมีระยะห่างตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ส่วนเชือกนะครับมันจะอยู่ในรูนี้นะครับมันจะวิ่งอยู่ใต้ลูกดอกนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเวลาเรายิงออกไปนะครับเชือกก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับอยู่ในรูนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นมาเชือกจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ เราจะยิงให้ดูนะครับ มาดูครับ เป้าเป็นกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ จะซูมเข้าไปเลย นี่ครับกระป๋องเบอร์ดี้นะครับระยะประมาณ10 เมตรนะครับ ดีครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ นะครับ ก็ เข้ากลางเลยนะครับเนี่ย เข้ากลางทะลุกลางนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะดึงกลับออกมาให้ดูนะครับจะได้เห็นว่ามันเข้ากลาง ดูความแม่นยำของรางด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะแทงกลับก็ได้ครับ แทงกลับสอดกลับรูเดิมนะครับ นี่ครับ รูเข้าตรงนี้นะครับรูออกตรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ยิงแบบไม่ละเอียดนะครับ ยกยิงเลยนะครับ ไม่ได้เล็งนานด้วยนะครับ โอเคครับ